อ่ะสี่ท่านค่ะเชิญค่ะ
น้องมุกสวยมากเลยค่ะทุกคน
และลำดับถัดไปนะคะหลังจากจบช็อตนี้แล้วสำหรับภาพผู้บริหารคู่กับคุณมุกดาแล้วจะขอเรียนเชิญค่ะลูกค้ากิติมศักดิ์นะคะสองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกคุณนิกรค่ะ
สวยมากค่ะ
เชิญค่ะมาแล้วนะคะท่านที่สองคุณปราณีค่ะ คุณปราณีค่ะ
อยู่ไหมคะคุณปราณี
เตรียม standby ได้เลยนะคะ คุณนิกรมาแล้วคุณปราณี
คุณปราณีอยู่ไหมคะ อ่ะโอเคมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะเอาละค่ะเอาเป็นว่านะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะรวมไปถึงเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพต่างๆนะคะจากสาวสวยคนนี้คุณมุกดานาวินรักนั่นเองนะคะก็กิจกรรมของเรายังคงดำเนินกันอย่างต่อเนื่องนะคะจนถึงวันที่
อ่ะโอเค
ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมกันนะคะหรืออยากจะมาให้กำลังใจมาเชียร์กันนะคะเรายังคงมีดาราแขกรับเชิญอีกหลายท่านเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้เลยละกัน
ใช่ค่ะรอบเวลา สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะคะเจอกันสำหรับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะคุณอเล็กค่ะนะคะคุณรถเมย์ค่ะนะคะนางงามอีกนะคะเอ่อสองท่านด้วยค่ะคุณ
ได้แก่คุณน้ำตาลชนิตานะคะแล้วก็คุณแพรววนิชนะคะรวมไปถึงคุณท็อปณัฐนนท์ค่ะแล้วก็คุณพิมพิ
โอ้ย น้องมุกสวยมากเลยค่ะ